ทางเดียวกันแล้วนี่ดู ถ้าดูทางนี้นะคะ ยังมีใบเอียงอยู่ใบหนึ่งใบนี้ เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ข้างนะจะทำให้รูปทรงไม่สวยงาม ลักษณะของบอนเซลที่ขึ้นสวยงามคือจะต้องเป็นเรียงกันเป็นตรงกันข้ามใบจะต้องนะคะ นี่คือ นี่คือใบของเขาจะยาวประมาณเท่านี้เองค่ะ ยาวประมาณเท่านี้เอง เนาะ ต้นของบอนเซลนี่เลยค่ะ นะแต่อย่าเอาทิ้งนะเราไปวางไว้ ให้เขานะมีรากมีอะไรเกิดเป็นหน่อขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ มีดินเอาออกก่อน นี่ใบข้างล่างเอาออกให้หมดเลย นะเลาะออกให้หมด นะถ้าเราไม่เลาะออกเขาก็จะไม่มีลูกมีดินเอาออกก่อน นี่ใบข้างล่างเอาออกให้หมดเลย นะเลาะออกให้หมด นะถ้าเราไม่เลาะออกเขาก็จะไม่มีลูก ตรงนี้เจออะไรอ๋อจะเป็นกาบมะพร้าวเนาะ นะในทางเดียวกันแล้วนี่ดู ถ้าดูทางนี้นะคะ ยังมีใบเอียงอยู่ใบหนึ่งใบนี้ เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่เนาะ มูลไส้เดือนไส้เดือนเราเลี้ยงเอง แล้วก็เอาตัวนี้ จิ้มลงไปค่ะ นะจิ้มลงไป อืมไม่ไม่มีหน่อออกมาเพราะหน่อเขาจะหนึ่งหน่อหนึ่งใบ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ยังมีใบนี้โผล่อยู่แต่ไม่เป็นไรใบเขายังอ่อนอยู่ นะคะ รากก็เอาไว้เหมือนเดิมสักหน่อยเขาก็จะมีลูกขึ้นมาตามนี้ นะ ค่อยๆนะดันลงไปเบาๆแล้วก็กดแล้วก็ตั้งเอาไว้เดี๋ยวน้องก็ออกรากออกมาเอง นะคะบอนเซลนะคะรุดนะคะ นี่คือ นี่คือใบของเขาจะยาวประมาณเท่านี้เองค่ะ ยาวประมาณเท่านี้เอง เนาะ ต้นของบอนเซลค่อยๆนะดันลงไปเบาๆแล้วก็กดแล้วก็ตั้งเอาไว้เดี๋ยวน้องก็ออกรากออกมาเอง นะคะบอนเซลนะคะรุดนะคะ นี่คือ นี่คือใบของเขาจะยาวประมาณเท่านี้เองค่ะ ยาวประมาณเท่านี้เอง เนาะ ต้นของบอนเซลสี่ห้าใบ นี่ค่ะจะเรียงแบบนี้ส่วนรากนะคะรากตรงนี้ตรงกันข้ามเนาะฉะนั้นอันใบที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออก เอาออกค่ะ ก็ หักออกเลยเลยค่ะ นะแต่อย่าเอาทิ้งนะเราไปวางไว้ ให้เขานะมีรากมีอะไรเกิดเป็นหน่อขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ เซลล์ก็เจริญเติบโต ต้องมาเปลี่ยนดินให้น้องอีกแล้วเนาะ บอนเซล คือไม้ใบอวบน้ำนะคะ ลักษณะแบบนี้ในทางเดียวกันแล้วนี่ดู ถ้าดูทางนี้นะคะ ยังมีใบเอียงอยู่ใบหนึ่งใบนี้ เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่เลยค่ะ นะแต่อย่าเอาทิ้งนะ เราไปวางไว้ ให้เขานะมีรากมีอะไร เกิดเป็นหน่อขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะ เราจะไปวางไว้ให้เขาแตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะ เขาไป ได้เวลามาดูแลน้องบอนเซลอีกแล้วจ้าเพื่อนๆนะหลังจากห่างเหินน้องบอนเซลไปนาน น้องบอนดินร่วนนะคะปนทรายปนแกลบเผานะคะ แล้วก็มี ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ นี่คือ นี่คือใบของเขาจะยาวประมาณเท่านี้เองค่ะ ยาวประมาณเท่านี้เอง เนาะ ต้นของบอนเซล เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะ เราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะ เขาไป เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะ เราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะ เขาไปต้นอื่นๆสิ นะดูสิ อุ้ยเราไม่ได้มีเวลาดูแลเขานาน นะมีใบน้อยออกมาเยอะเลยแล้วไม่งามด้วยทิ้งเนาะเราจะเก็บไว้ นี่คือต้นที่หนึ่งบอนเซลค่ะบอนเซล หลังจากนั้นเราก็จะเอาลงปลูกใน ดินนะคะ เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะ เราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะ เขาไปในดินร่วนนะคะปนทรายปนแกลบเผานะคะ แล้วก็มี ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยก็จะออกมาได้ เราจะปล่อยให้ต้นเขายาวเลย เราไม่ได้มาดูแลเขา เนาะเนาะเนาะ เอาออกไปทิ้งเนาะเราจะเก็บไว้ นี่คือต้นที่หนึ่งบอนเซลค่ะบอนเซล หลังจากนั้นเราก็จะเอาลงปลูกใน ดินนะคะ ไม่ไม่มีหน่อออกมาเพราะหน่อเขาจะหนึ่งหน่อหนึ่งใบ นะคะทิ้งเนาะเราจะเก็บไว้ นี่คือต้นที่หนึ่งบอนเซลค่ะบอนเซล หลังจากนั้นเราก็จะเอาลงปลูกใน ดินนะคะ นี่เป็นการขยายพันธุ์ นะขยายพันธุ์ได้สองวิธีคือเอาใบไปชำ นะคะ ใบไปชำหรือ ได้ อย่างนี้ไม่งามนะคะ ถือว่ารูปทรงไม่ได้เลย นะเราต้องมาแต่งเนาะ เอาเด็ดออกเลยค่ะ เรารากออกก่อนรากที่เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะเราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะเขาไปนี่เลยค่ะ นะแต่อย่าเอาทิ้งนะเราไปวางไว้ ให้เขานะมีรากมีอะไรเกิดเป็นหน่อขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะเราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะเขาไปใน นะหลังจากไม่มีดินแล้วเราต้องเด็ดออก ให้เขา นะ หามีรากออกมาใหม่ นะใบของเขาเราก็จะไม่เอาทิ้งมีใบนี้โผล่อยู่แต่ไม่เป็นไรใบเขายังอ่อนอยู่ นะคะ รากก็เอาไว้เหมือนเดิมสักหน่อยเขาก็จะมีลูกขึ้นมาตามนี้ นะตรงกันข้าม เนาะฉะนั้นอันใบที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออก เอาออกค่ะ แล้วก็ หักออกเลยนี่เป็นการขยายพันธุ์ นะขยายพันธุ์ได้สองวิธีคือเอาใบไปชำ นะคะ ใบไปชำหรือ นะเอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะเราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะเขาไปตรงนี้เจออะไรอ๋อจะเป็นกาบมะพร้าวเนาะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บอนเซลนะคะบอนเซลแคระนะคะเนาะ มูลไส้เดือนไส้เดือนเราเลี้ยงเอง แล้วก็เอาตัวนี้ จิ้มลงไปค่ะ นะจิ้มลงไป อืมดินร่วนนะคะปนทรายปนแกลบเผานะคะแล้วก็มี ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยตรงนี้เจออะไรอ๋อจะเป็นกาบมะพร้าวเนาะ นะ นะคะ นี่คือ นี่คือใบของเขาจะยาวประมาณเท่านี้เองค่ะ ยาวประมาณเท่านี้เอง เนาะ ต้นของบอนเซล เอาออกแล้วเราไม่เอาทิ้งนะเราจะไปวางไว้ให้เขา แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เอาออกให้ได้แบบนี้เห็นไหมคะเขาไปได้อย่างนี้ไม่งามนะคะ ถือว่ารูปทรงไม่ได้เลย นะเราต้องมาแต่งเนาะ เอาเด็ดออกเลยค่ะ เรารากออกก่อนรากเซลก็เจริญเติบโตต้องมาเปลี่ยนดินให้น้องอีกแล้วเนาะ บอนเซล คือไม้ใบอวบน้ำนะคะ ลักษณะแบบนี้นี่เป็นการขยายพันธุ์ นะขยายพันธุ์ได้สองวิธีคือเอาใบไปชำ นะคะ ใบไปชำหรือ ตรงกันข้ามเนาะฉะนั้นอันใบที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออก เอาออกค่ะ ก็ หักออกเลย ยังมีใบนี้โผล่อยู่แต่ไม่เป็นไรใบเขายังอ่อนอยู่ นะคะ รากก็เอาไว้เหมือนเดิมสักหน่อยเขาก็จะมีลูกขึ้นมาตามนี้ นะถ้าอย่างนี้ไม่งามนะคะ ถือว่ารูปทรงไม่ได้เลย นะเราต้องมาแต่งเนาะ เอาเด็ดออกเลยค่ะ เอารากออกก่อนรากที่ข้างนะจะทำให้รูปทรงไม่สวยงาม ลักษณะของบอนเซลที่ขึ้นสวยงามก็คือจะต้องเป็นเรียงกันเป็น ตรงกันข้ามใบจะต้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บอนเซลนะคะบอนเซลแคระนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บอนเซลนะคะบอนเซลแคระนะคะตรงกันข้าม เนาะฉะนั้นอันใบที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออก เอาออกค่ะ ก็ หักออกเลยทิ้งเนาะเราจะเก็บไว้ นี่คือต้นที่หนึ่งบอนเซลค่ะบอนเซล หลังจากนั้นเราก็จะเอาลงปลูกใน ดินนะคะถ้าอย่างนี้ไม่งามนะคะ ถือว่ารูปทรงไม่ได้เลย นะเราต้องมาแต่งเนาะ เอาเด็ดออกเลยค่ะ เอารากออกก่อนรากตรงกันข้ามเนาะฉะนั้นอันใบที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออก เอาออกค่ะ ก็ หักออกเลยตรงกันข้ามเนาะฉะนั้นอันใบที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออก